ฝ่ายความมั่นคงและเจ้าหน้าที่รถไฟมีการประชุมวางแผนที่จะเข้ากู้ขบวนรถไฟแล้วก็ซ่อมแซมรางที่ถูกลอบวางระเบิดแล้วนะคะ เบื้องต้นก็จะเริ่มกู้ซากรถไฟก่อนในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ โดยก่อนที่จะเข้าพื้นที่ก็จะต้องมีการตรวจสอบในเรื่องของความปลอดภัยทุกครั้ง ขณะที่ความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุยังรอพยานหลักฐานยืนยันตัวบุคคลอยู่ค่ะ พันเอกพิชิตโชติแก้วรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาลงพื้นที่จุดเกิดเหตุระเบิด2ครั้งค่ะบริเวณทางรถไฟบ้านท่าโพอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพร้อมประชุมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงทุกหน่วยและเจ้าหน้าที่ของการรถไฟเพื่อวางแผนเข้ากู้ขบวนรถไฟที่ตกรางและซ่อมแซมรางรถไฟที่เสียหายจากการลอบวางระเบิดทั้ง2ครั้งค่ะ จากการประชุมนะคะก็ได้ข้อสรุปว่าฝ่ายงานโยธาของการรถไฟแห่งประเทศไทยจะเริ่มแผนเข้ากู้ตู้ขบวนรถไฟที่ตกรางและตู้สินค้ารวมทั้งซ่อมแซมรางที่เสียหายในวันที่ 11 ธันวาคมนี้ค่ะ โดยขอให้เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ EOD ของทหารชุดอโนไทยเข้าไปดูแลพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงจนกว่าการกู้และซ่อมแซมรางรถไฟจะแล้วเสร็จ โดยก่อนจะเข้าพื้นที่ทุกครั้งนะคะชุด EOD จะต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ก่อนทุกจุดเพื่อความปลอดภัย ส่วนความคืบหน้าการติดตามตัวผู้ก่อเหตุพลตำรวจตรีวราเวชชาพินันท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่ามีความคืบหน้าไปมากค่ะโดยมีกลุ่มเป้าหมายที่จับตาอยู่แล้ว รอพยานหลักฐานมายืนยันตัวบุคคลเท่านั้นค่ะ ขณะนี้แม้ว่าจะมีหลักฐานเป็นวัตถุพยานจำนวนหนึ่งรวมถึงพยานบุคคลที่สอบสวนเอาไว้แล้วแต่ว่ายังต้องรอการตรวจสอบที่เกิดเหตุในจุดที่ตู้รถไฟทับอยู่นะคะซึ่งเชื่อว่าจะมีหลักฐานเพิ่มเติมที่ทำให้สามารถประมวลผลของการก่อเหตุและกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ทั้งนี้มีรายงานนะคะว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุนั้นแยกออกเป็น2กลุ่มก็คือกลุ่มที่นำส่วนประกอบระเบิดเข้าพื้นที่และก็กลุ่มต่อวงจรฝังระเบิดในจุดเกิดเหตุเบื้องต้นมีจำนวนไม่น้อยกว่า4คนค่ะโดยเจ้าหน้าที่ได้เร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดประมวลร่วมกับการให้ปากคำของพยานรวมถึงข้อมูลของบุคคลแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่จากฝ่ายปกครองค่ะ